จักหน่อย ยับเข้ามาหาจงอางจักหน่อย
โอ้ย ละนอ ละนอ แล้วฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาวฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาว เหลียวไปทางเมืองลาวเห็นแต่เมฆตั้งงอน เหลียวไปคงเสโดนจำปาสักอยู่ใต้ ใจนางนอง ห่วงคิดถึงแสนลำพึงเอ้ยโอ้ ย โอ้ยนอม เออจังสั้นละทานผู้ฟังลำเอ้ยคำลงแรงสั่งว่าพอปันนี้อัสดงลงต่ำสุริยาข่อยคำหลับลงบังป่าไม้ใจข่อยดอกห่วงถึงเมื่อใดฟ้าลั่นตึงลั่นลั่นตึงฟ้าไม่ฝนตกมาเดือนเมษาตุสงกรานต์พระลงสงน้ำฝนตกห้วยหำหญ้าลูกค้าพันใบไม้ปงฟ้าห้องทรงฝนเล่าห้องพี่รุ่นเจ้าว่าลังไหลกบเขียดได้มันห้องสัวเซลหนองพุทธภาเดือนหกนั่นปงงามซุ่มหญ้าพวกเจ้าหน้ากระตกกาปากข้าวหน้ามันขึ้นคา บุญบังไฟเพิ่นกะเต่าเน่าพร้อมเจ้ามวนหม เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบอดนาคหน้าโคอุปสมบทนำมุงดังกันเสียงกองสิบหัวขาวเศร้าหัวเฒ่าจูงแขนหลานเข้าในโบสถ์ลูกขโทษให้พร้อมหอมเฮา เข้าทั่วกันเดือนแปดนั้นเรียกว่าสิงหาเข้าพรรษาถือของพุทธองค์ทรงไว้วันประวรณาให้ถือศีลจนสิ้นขาดจวนแต่มาดแล้วจังให้สิกขาได้หมู่พระสงฆ์เดือนกาฟ้าห้องโป่ง ห้องโป่งฝนทรงตกลิ้นเข้าประดับดินเฮ็ดนั่นแต่งบุญคุณคำไปฟังธรรมอารามกว้างพระสังโฆเพิ่นเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่าคือเจ้าสิม่วนนำเดือนสีฟ้าห้องต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้องเจิงน้องนอข่าวจาเหลียวไปใส่แววปานฟ้าเดือนสีเพียงน้ำออกแก่ คอยคิดฮอดเจ้าแห้งบุญก็สาหยาดน้ำคือเจ้าสิหวมขันเดือนสิบเอ็ดว่านั้นบุญออกพรรษาวันปวารณา